สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ sc ก็มาอยู่ที่ตลาดพระเครื่องสามแยกบางบอนนะครับเปิดวันอาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ช่วงบ่ายสามเขาบอกว่ามีตั้งแต่บ่ายสามถึงสามทุ่มวันนี้ผมจะพามาลุยตลาดแยกสามแยกบางบอนเนี่ยพระเครื่องเนี่ย จะทำให้เราผิดหวังไหมหรือวันนี้ผมจะประสบความสำเร็จเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับผมเป็นไงวันนี้ดีไหมพอได้กับแกบแกบนะ เดี๋ยวดูของเผื่อได้ของกลับบ้าน แล้วอย่างนี้เท่าไหร่ลูกพี่
นี่ครับนี่ห้าร้อยพี่
ตอนนี้จอบแพงไหมตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างเท่าไหร่
ห้าพันกว่าบาท แต่ถ้าถ้าหย่อนแต่นี่มันเป็นเม็ดตาไงพี่
เนี่ย อ๋อมันเป็นเมตาใช่ไหม
แต่ถ้ามันไข่เลี้ยงก็หย่อน
อ๋อ
สามพันห้าสี่พัน
โอเค
ดูได้พี่สวยๆเดิมๆไงพี่
ราคาก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ลงเยอะนะก็ยังสูสีสูสี
ก็ก็ถือว่าลง ใช่พี่สูสี
แต่เมื่อก่อนเราเคยซื้อหกสิบหกสิบเจ็ดสิบเลย
หกสิบห้าพี่
บางทีก็อยากจะรู้ แล้วปลดหนี้อ่ะพี่
ตอนนี้เปิดไปสิบหกครับ
ขออนุญาตดูหน่อยพี่
ไม่เจ๊กเขาบอกปลาปลา ปลา ซื้อมา ปลาแห้งเดี๋ยวบอกซื้อมาจากกระทิงร้ายแต่อาทิตย์ที่แล้วลืมแขวนไว้อยู่งั้นอ่ะอยากมาเป็นปลาทอดไม่เสียหรอก ปลาแห้งปลาทะเลนะ คว้ามาแล้วผมซื้อมาทั้งหมด
แม่งโหลดไปเยอะ ผมเองก็ยังซื้ออยู่แต่เพียงแต่ว่าเราซื้อราคาปัจจุบันเราไม่ได้ซื้อราคามาก่อนเพราะว่ามันอย่างนี้พี่ราคาเมื่อก่อนผมก็ขายไม่ได้ผมก็ต้องเอาวางไว้ก่อนผมก็ซื้อทุกวันนี้เล่นใหม่มันก็เลยทำให้เราต้องเดินทางต่อไปก่อนขอบคุณมากลูกพี่ขอบคุณครับแก้วแพงไหมพี่
อันนี้แหละครับ
ใช่ครับ
เปิดไว้หมื่นห้า
อืม
ต่อรองได้นิดหน่อย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องซื้อกันเลยนะแต่ปัจจุบันนี้มันโหลดนิดนึงต้องเลยประคองกันไปก่อน ประคองกันไปก่อนใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้โห คู่นี้สามบาทได้ไหม อันนี้เอาจริงๆ
สี่บาทแล้วกันสี่บาท
เอาซื้อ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 ครับซื้อ
สี่บาทเออ เออ
มือมือ
แข่งบ้างไหม
ไม่มีเลยช่วงนี้พี่ก็เงียบเหมือนกันของไม่มี ของไม่มีเหมือนกันช่วงนี้
ระดับไก่ sc มาเราต้องถ่ายรูปหน่อยดิ
พี่คุณเท่าไหร่ครับ คุณเท่าไหร่
พุทธนี่เหรอ
อ่ะ
เอาไปเลยพี่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
โอเคนะจบดิวนะ
ใช่ใช่ครับ
เรียบร้อยครับลูกพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอากำไรบางๆ
โหชั่วโมงนี้ต้องเอาอย่างเงี้ยแบ่งกันไปก่อนเดี๋ยวผมไม่ซอยเอาไม่มีปัญหาเรื่องเล็กเรื่องนี้เดียว
แบ่งแบ่งปันไป
ซอยซอยกันไปก่อน
ระดับไก่ sc เรา
แล้วเงินหน้าทองคำเท่าไหร่อ่ะพี่ปู่ทิมอ่ะ
อันนี้เหรอเอา
อ่า ขอดูหน่อย สำนึก
เนี่ยเนื้อเงินหมดเลยนะเนี่ย
เอามาดูหน่อยขอ ตลาดนัดพระเครื่องสามแยกบางบอนนะครับไม่ทำให้เราผิดหวังได้ซื้อได้ขายไม่หลุดไม่หลงก็จริงแต่มีให้เราซื้อมีกำไรแน่ๆชุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับเป็นตลาดช่วงเย็นใครที่ว่างนะครับวันอาทิตย์นะครับมาเดินได้แต่วันนัดเขามีวันพุธกับวันศุกร์นะครับเปิดทุกวันจับฉลากวันพุธกับวันศุกร์วันอาทิตย์นะครับเป็นตลาดนัด วันนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงตลาดพระเครื่องบางบอนนะสามแยกบางบอนครับวันนี้ขอตัวแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายครับเดินทางต่อ